สวัสดีเพื่อนๆชาวดิสนีย์ดอทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปความรักของคนเกิดวันพุธ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ ซึ่งก็จะเป็นคำทำนายความรักความสัมพันธ์ภาพรวม หรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กันแล้ว จากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคนโสดสนิท และก็คนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วไปตามลำดับนะ โอเค แล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ครบแล้วนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะ หน้าไพ่ความรักคนวันพุธในเดือนมีนาคมเนี้ย ตัวคุณอาจจะมีความสุขกับความรักมากขึ้นนะครับหากเคยมีปัญหาติดขัดอะไรกับคู่ของคุณมาก่อนเนี่ย ก็จะสามารถจบปัญหาเหล่านั้น แล้วก็มีการสร้างข้อตกลงที่ดีระหว่างกัน แล้วก็สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยในความรักเอาไว้ได้ต่อไปอยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ย คุณจะพบว่าคู่ของคุณนั้น เขาได้มีการเปิดเผยความคิด และแสดงความต้องการของตัวเขาออกมาให้คุณได้รับรู้อย่างชัดเจนเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งไอ้ความเอาจริงเอาจังของเขาตรงเนี้ย มันก็ทำให้คุณเริ่มตระหนักถึงปัญหาในความรักขึ้นมาได้อะว่าเขาจะเริ่มเอาจริงกับปัญหาที่มีกับคุณแล้วนะครับคุณก็เลยต้องการปกป้องรักษาความรักที่มีเอาไว้ให้ได้ต่อไปอยู่นะ โดยแนวทางการแก้ปัญหาความรักของคุณเนี่ย มันก็ต้องใช้ความพยายามในการปรับเปลี่ยนจากสิ่งเก่าๆที่เคยเป็น และเคยทำมาก่อนอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากมีความสุขสบายใจกับความรักได้มากขึ้นแล้วแล้วก็คุณก็ควรทำใจยอมรับ แล้วก็เดินออกจากสิ่งเก่าๆที่เคยเป็นมาซะนะครับ โดยภายในตอนต้นเนี่ยก็มายืนยันแล้วนะ ว่าคุณจะสามารถทำกับมันได้สำเร็จด้วย อืม นี่ก็คือแนวโน้มภาพรวมนะครับ ทีนี้มาดูกันนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งคนรักของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าเขาเองก็ต้องแบกรับความรู้สึกไม่ดี แล้วก็คิดมากกังวลกับสิ่งต่างๆกับคุณมาก่อนนะครับ จนมาถึงจุดหนึ่งเหมือนหลังชนฝาแล้วเนี่ย เขาก็เริ่มแสดงพลังอำนาจในตัวเอง แล้วก็อยากจะพาชีวิตของตัวเขาออกจากสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้นไปซะนะครับ มันเป็นเหมือนการฮึดสู้เพื่อนำพาให้ตัวเองเนี่ยได้มีความสุขสบายใจแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะ อืม ทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้ถึงแม้ว่าที่อ่านไพ่ไปในตอนต้นจะบอกว่าคู่ของคุณน่ะเขาจะเริ่มทำตัวรุนแรงเด็ดขาดใส่คุณเนี่ยแต่จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคุณนะครับเพราะว่ามันทำให้คุณได้รับรู้ความคิดความรู้สึกของเขาแล้วก็สามารถเอากลับมาวางแผนแล้วคิดหาแนวทางแก้ไขปรับปรุงตัวเองรวมไปถึงการหาหนทางใหม่ๆในชีวิตความรักที่มันจะทำให้คุณกับคนรักเนี่ยมีความสุขร่วมกันได้ทั้งสองฝ่ายจริงๆนะครับอืมทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างนะ หน้าไพ่คนโสดสนิทวันพุธเนี่ยดูแล้วมันก็มีความรักดีๆเข้าสู่ใจคุณนะครับแต่แต่ว่าความรักครั้งนี้มันจะไม่มีการแสดงออกอย่างชัดเจนอาจจะเพราะว่าคุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยจะชอบชีวิตแบบสันโดษแล้วก็ชอบอยู่คนเดียวมากกว่านะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องหน้าที่การงานการเงินความมั่นคงในชีวิตมากกว่านะหรือไม่ก็มันเป็นการวางท่าทีเอาไว้ก่อนนะเพื่อที่จะรักษาความมั่นคงแล้วก็สถานะที่ดีในชีวิตของตัวเองเอาไว้ไม่ต้องการให้ความรักเนี่ยมาส่งผลกระทบกับชีวิตของตัวเองมากเกินไปกันนะครับอืมทีนี้มาดูกันนะว่าอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณคนนี้เขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าคุณกับเขาอ่ะก็น่าจะมีความคิดที่ตรงกันอยู่พอสมควรเลยนะบางทีอ่ะคุณทั้งคู่อาจจะชอบกันอยู่ก็ได้อ่ะแต่ก็มองว่าเวลาเนี้ยมันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมในเรื่องความรักในตอนนี้นะครับเพราะว่ามีสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็อยากเดินหน้าทำกับมันอยู่นะความรู้สึกรักชอบต่างๆเนี่ยก็เลยต้องเก็บซ่อนมันเอาไว้เพื่อรักษาความมั่นคงในชีวิตของตัวเองหรือไม่ก็ต้องการให้ความรักครั้งนี้มันพัฒนาไปแบบยั่งยืนมั่นคงจริงๆนะครับก็เลยไม่อยากเร่งรีบกับมันนะอืมทีนี้มาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง ไพ่ใบนี้ก็เป็นการบอกว่าในเรื่องราวความรักของคุณในช่วงเดือนนี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับชีวิตของคุณจริงๆนะและก็มีคุณค่ามากเพียงพอที่คุณจะให้ความสำคัญแล้วก็เก็บรักษามันเอาไว้ต่อไปให้ดีนะครับอย่าไปทำอะไรที่มันจะสร้างปัญหาแล้วก็ส่งผลเสียกับความรักครั้งนี้ได้นะมีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วเนี่ยก็ขอให้ปกป้องรักษามันเอาไว้ให้ดีนะครับ อืมทีนี้มาดูความรักให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วบ้างนะ หน้าไพ่ความรักคนวันพุธที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยดูเหมือนมันจะมีเหตุการณ์สำคัญบางอย่างที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงความคิดความรู้สึกแล้วก็ความเป็นอยู่ของพวกคุณอย่างกระทันหันเข้ามานะครับ ตรงนี้ผมมองไปได้สองประเด็นนะอย่างแรกคือคุณทั้งคู่อาจจะมีเรื่องให้ต้องแยกทางออกจากกันเหมือนจะมีคนนึงอ่ะจะเดินหน้าไปใช้ชีวิตของตัวเองพบเจอผู้คนมากมายเยอะขึ้นนะโดยที่อีกฝ่ายไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงอะไรกับมันได้อ่ะแล้วก็ต้องอดทนเก็บซ่อนความรู้สึกที่ไม่ดีเอาไว้นะครับหรืออีกทางหนึ่งในทางร้ายๆเนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหามือที่สามเข้ามาในชีวิตนะครับแต่สิ่งเหล่านี้มันก็ยังไม่ชัดเจนเปิดเผยซะทั้งหมดไงคุณก็เลยทำได้เพียงแค่เก็บซ่อนความสงสัยเอาไว้ไม่สามารถพูดจาไต่ถามถึงข้อสงสัยต่างๆที่มีอยู่ในใจของคุณออกไปได้นะครับอืมทีนี้มาดูกันนะครับว่าเจ้าอีกฝ่ายหนึ่งคนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ย ดูเหมือนว่าเขาจะมองว่าคุณอ่ะค่อนข้างจะดูชักช้ามีสิ่งที่ไม่ตรงใจเขาค่อนข้างมากเลยนะเหมือนคุณไม่สามารถตอบสนองความต้องการของเขาได้อย่างเต็มที่อ่ะเขาก็เลยต้องการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองจนเหมือนกับว่าทำอะไรโดยที่ไม่สนใจคุณเลยอ่ะเพราะเขาคิดว่าคุณไม่สามารถทำให้เขาได้ไงมันก็เลยเป็นการเข้าหาสังคมไปทำสิ่งต่างๆเพื่อที่เขาจะได้รับสิ่งที่เขาต้องการนะหรืออีกแง่หนึ่งในทางร้ายๆที่ว่าเป็นเรื่องปัญหารักสามเศร้าอ่ะก็เป็นไปได้นะครับว่าเขาอ่ะไปพบเจอคนภายนอกที่ดูดีกว่าแล้วอาจจะมีความตรงใจแล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของเขาตรงนี้ได้ไงเขาก็เลยเดินหน้าไปสู่สิ่งนั้นนะครับแต่ตรงนี้ก็เป็นแนวทางร้ายๆที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะอืมทีนี้มาดูอะไรขึ้นกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ว่ายังไงบ้าง หน้าไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีอยู่นะครับ เพราะสิ่งที่อ่านไพ่ในตอนต้นจะบอกว่ามันจะมีเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นกับคู่ของคุณและตัวคุณเนี่ย แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็เป็นการชี้ให้คุณเห็นถึงจุดอ่อนข้อเสียต่างๆของตัวคุณนะ เพื่อที่คุณจะได้แก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็สามารถนำพาความรักที่มีอยู่เนี่ยให้เดินหน้าไปสู่ความสุขที่ดี และมีความตรงใจในตัวของเขาได้มากขึ้นนะครับ โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีทางด้านความรักของคนเกิดวันพุธนะ พบเจอสิ่งที่ดีในความรักอย่างที่คุณต้องการ หาทางออกจากปัญหาต่างๆที่ลงตัวได้ แล้วก็มีความสุขกับคนรักของคุณตลอดเดือนมีนาคมนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ